สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายเจ๊กสิมาพาพี่น้องกินเมี่ยง บักเดื่อ กล้วยน้อย กล้วยอ่อน เขือคืน ใบบักฮุงพี่น้อง ใบส้มกบ ใบมัน มันหานาทีตัวนี้ บักกะถิน ใบบักมี่ กล้วยน้อย เดี๋ยวเราสิมาตำเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้ บักพริก อันนี้ข่าพี่น้อง ต้นข่า แล้วมีบักขามเปียกนำพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตำเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มตำพริกพี่น้อง เริ่มแต่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งนำพริกสดนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่พริกแหลกแล้วเราก็สิเอาเครื่องใส่เด้อพี่น้องเด้อ เอาตะไคร้เอาข่าใส่ เทลงไปเลย
ให้หน่อย
ลงไปหมดเลย นั่นแหละ ใส่ตะไคร้ลงไปพี่น้อง แล้วก็ตำ อันนี้ข่าเด้อพี่น้องเด้อ ต้นข่า เราก็สิใส่ไปนำ กามเป็นมัดแท้คนตำข่อย เอาเคลียร์ออกลูก กามเป็นมัดมัดแน่ๆเลย ซ้อนกันไว้ เดี๋ยวให้เพิ่นตำแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิมาปรุง แบบนี้เลย อุ้ยแซ่บขนาดได้ปลาอันนี้ เนื้อมันนัวเอาบ่ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้เลยเนาะ เนื้อบ่มีแล้วเอาแต่
ตัวนี้มันจะฉีกง่ายเปื่อย
โอ
ใหญ่ๆ
้
อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ตำได้บ่น้อ
น้ำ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 ก่อน จำได้ไหม โอ้ย จะเป็นพากันมานั่งลุ้นเนาะหมู่เจ้าเนาะ
โอ้ยแค่เห็นปลาแดกนี่ก็อื้อหือหอมห่วยๆ
มันใหญ่ๆแล้ว
บ่แม่นน้อยเด้นี่ หลายแฮงเด้นี่ พี่น้องจ๋า ใส่ มะขามเปียกไปนำแหน่เด้อ ใส่จั่งซี้เลยล่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปโยกโยกโยกเดี๋ยวมันก็แตกออก นี่พอบ่
เอาละ
อ่ะ โยกโยกโยกก่อน โยกลงไปกับน้ำปลาแดกนี่เดี๋ยวมันก็ออก อือหือใส่ชูรสนำแหน่ ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อบ่กินก็เอาอัน น้ำตาลมาใส่ อันนี้ใส่หลายแหน่จักหน่อย มันก็บ่หลายดอกมันก็สมกันแล้วล่ะอัน ข่ากับตะไคร้เราต้นข่าต้นตะไคร้เราเต็มครกไหมพี่น้อง ยายสิยั่วให้น้ำบักขามมันออกก่อนเด้อ ยั่วยั่วยั่วให้น้ำบักขามมันออกก่อนมันจั่งสิแซ่บ เดี๋ยวจั่งมาซิมเบิ่งอีกที เป็นหยังยายเจ๊กจั่งใส่เทิง จั่งซี้บ่ใส่เป็นน้ำบักขามเปียกใส่เทิงตอนมัน เพราะว่ายายเจ๊กมักกิน มักกินเนื้อบักขามเนี่ยเวลามาตำเมี่ยง ยายเจ๊กสิซิมกับบักเดื่อเด้อพี่น้อง โอ้ยแซ่บขนาด แซ่บแซ่บแซ่บพอแล้วเด้อพี่น้องพอแล้วเด้อ มันตอนตักนี่ โอ้ย ปลาแดก
บายดีจ้าสาวลาวจ้า
สวัสดีจ้าสาวหลาจ้า มื้อนี้
มื้อนี้ก็
มื้อนี้เฮาหยัง
มากิน มากินตำเมี่ยงตะไคร้เนาะ นี่มันเป็นตากินบ่พี่น้อง
โอ้ยน้ำลายไหลเลย
ปลาแดกตอนนี้ใหญ่เลยนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
โอ้ยผักของเฮาก็จะมี
มีอิหยังก็มักเดื่อแล้วก็
เดือ
มะเขือคืน แล้วก็กล้วย แล้วก็อิหยังก็ยอดบักมี่
ใส่ออน แล้วมี
แล้วก็อิหยัง
เสกออน
หมากกะเสกอ่อนหมากกะถินอ่อนนี่บ้านข้อยนี่
มาบ่
แม่น
สมกบสมกบ
ส้มกบ แล้วก็อิหยังก็ยอดมันอะ
มันหาหน้าที่หยอนมันอืมแล้วก็แบบใบบักฮุ่งแล้วก็ก้านอ่อนๆนี่ก็ของแซ่บเลยพี่น้องเลย
อืม
เด็ดปึ๊บมามามาพี่น้องมากินกันเลย
อืมมากินนำกันเด้อพี่น้องว่ามันสิแซ่บส่ำใด
อืม น้ำแล้วน้ำแล้ว
อืม
เริ่มใบบักฮุ่งก่อนเลย อืมเอาให้คัก
อืมเนี่ย
นั่นน่ะตุ๋ยเลยพี่น้องตุ๋ยเลยคุยไหม <laughs> อืมสีเลยนะ
นี่หมากกะถิ่น
อือหือนี่เนาะสีเลย
อืม
อืม
อืมแซ่บหลาย
เอาสู่อ่าเขาขั้นตอนการห่อนี่ห่อสิเลยพี่น้องหลายๆอย่างห่อใส่กัน
มาเด้อตอนบ่ายๆนี่ไผบ่ทันกินมากินนำกันเด้ออืม
บรรยากาศใดเลยห่อจั่งซี้เลยพี่น้องอืมเข้าเขา
อืม
อื้อหือไผบ่เคยลองกินนี่
อืม
ก้านบักหุ่งนี่เด้อพี่น้อง
นี่ๆมาเด้อไผสิกินนี่นี่ใบส้มกบบ้านเราเด้อเนี่ยอืม
ก้านบักหุ่งนี่เดี๋ยวเอาเอามาจั่งซี้เลยเอามาทั้งก้านทั้งใบเลย มาลอกออกน้อยหนึ่งกินได้เลยพี่น้อง
เออโต
โอ้เนี่ย
อืมสิลงปากข้อยบ่บัดนี้คือคำใหญ่แท้อืม
อือหือ อืมเจ้าเคยกินบ่นี่กินเบิ่งหวานหวานเคยกินหรือยัง
ยัง
อ้าวเอาเลย
บ่เคยกินคือกันแหละ
โอ้ของแซ่บเลยนี่โอ้
อืมอู้แซ่บอีหลี
ลองใบบักหมี่กันพี่น้อง ห่อห่อห่อเขามีแต่ห่อห่อแม่นบ่หวานแม่นบ่
อืมหวาน หวาน
อืมลองมือเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินนี่โอ้ย
ใครบ่เคยกินเนี่ยลองมากินเบิ่งบ่เคยกินคือกันล่ะครั้งแรก อยู่บ้านข้อยก็กินแต่ตัวนี้แล้วก็
ห่อจั่งซี้ อืม
มะเขือเนาะ นี่ใบส้มกบ
เสียงอ่ะ
บางคนก็บ่เคยกินลองไปกินเบิ่งพี่น้องมันสิแซ่บส่ำใดเนาะ
ห่อก็ห่อผักก็ห่อ
มาเด้อมานี่สิกินแบบครบเครื่องห่อเป็นสูตรเลย
อืมห่อแบบรวมมิตรรวมมิตร
อืม รวมมิตรเนาะพี่น้องมากินเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด
แม่น เราก็ลองคือกันล่ะ
อืม
ไปพี่น้องเริ่มการห่อ
มาเด้อพี่น้องเริ่มกันห่อมากินแบบครบเครื่องเนาะ
อืมวางสิเลย
นี่
ผักกระเสกน้อยนึง
มีบักเดื่อ ใช่ปะอาให้
อืมก็ใส่ทุกอย่างเลยพี่น้อง
ปาดตัวนี้ก่อนเนาะ
อืม ใส่ได้ยังกล้วยอืมนั่นแหละ
ครบยังวะ
ครบแล้วครบแล้วใส่เลย
นี่เนาะนี่ก็มากินกันเนาะอืม
แล้วพี่น้องเริ่มใส่กล้วย <laughs> ใส่เลยดิคำยังไงเลยโอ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 นี่สิเลยนี่ได้บ่น้อใบใบหน่อยโผดใบหน่อยโผดพี่น้องอืมโอ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวเลย
อื
อืม
ม
อืม
อืมแซ่บ
อืมอืมของแสบของแสบของบ้านเฮานี่แหละพี่น้องโอ้แสบแฮงหากินไสบ่ได้แล้วเราต้องเฮ็ดกินเองเลยนี่
ซื้อกินก็บ่แซ่บดอก
มันมันบ่มันบ่คือเราเฮ็ดกินเองเนาะ
สิเอาหวานเอาเค็มหยังใดก็ได้เฮ็ดกินเองอืม
เมื่อกี้ใบน้อยโพด
เบิ่งสิล่ะว่าแล้วบ่
แล้วไปแล้วเอาเลย
อืมมึงๆมากินคำใหญ่ๆ
เมื่อกี้เราต้องใส่บักเดือ
อืม
โอ้ผักหลายก็จะดีจั่งซี้ล่ะพี่น้องอืมไปเลยเอ้ยคันมักมักปลาแดกเราต้องฉีกปลาแดกนำเดี๋ยวน้ำเหี่ย
อืม
<laughs> อื้อหือกรอบมาก
อืม
ค่ะ
เด้อหมักเดื่อเด้อพี่น้องนี่กับผักนี่
เดือนหน่อยๆกรอบๆ แต่บอกเขาจะไหน
มันก็ กรอบๆมันๆมันหวานอ่ะ
อืม
แซ่บ
ต้องลองนะพี่น้องเนาะ
เก็บมาจากต้นเลยแหละพี่น้อง
อืม
มาจากมือ จากสวนเลย
โอ้ยกล้วยกล้วยกล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะเขือก็กรอบ
อืมทำสีเลยพี่น้อง กล้วยกับเมี่ยงเนี่ยเข้ากันเข้ากันรสชาติมันแบบฝาดๆน้อยนึง
อันนี้ก็ สิมาห่อใบอิหยังใบส้มกบเนาะ อืมว่ามันรสชาติแบบใด ใครบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้กรอบแห้ง ได้ยินบ่พี่น้องเปาะเลย
มันก็ออกแบบฝาดๆเปรี้ยวๆเนาะใบส้มกบ ผู้ใดบ่เคยกินลองไปกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่มันก็แซ่บ
แซ่บคนละแบบคนละอย่างกันกินรวมกันก็แซ่บแซ่บ
สิปลาแดกว่าเผ็ด ขอสิปลาแดกเด้อ
เลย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 
นี่ ปลาแดกบ้านเฮาเนาะเฮ็ดเองนี่ แซ่บ ตอนนี้ใหญ่เลยเนี่ย นี่กินเข้าไป
เพราะว่าแก่เผ็ดได้นำแม่นบ่
แม่น
อืมกินไปนำแบบกินแบบบ่ขาดตอนเนาะ
ถ้าเผ็ดก็นี่แหละกินปลาแดกอ่ะ อืม
โอ้บัดนี้เราต้องห่อนำนี่บ่เราห่อนำเลย
แซ่บ นัว
เราก็อยากกินคือกัน
นี่แหละของแซ่บ
เมื่อกี้เราเอาใส่แต่ผักเนาะนี่เราก็เอา ปลาแดกเป็นเนื้อๆตอนๆจังซี้เลยพี่น้องอื้อวางเลย แซ่บคักแซ่บอีหลี ใครเบิ่งคลิปนี้เลยอยากกินดอก
อืม
จัดเลยพี่น้อง
ไปเฮ็ดกินเองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บคือข้อยว่าบ่
เฮาบอกบ่ <laughs> อย่าว่าสิโฆษณาเกินจริง
แม่น
อืม ใส่ให้มันเบิดทุกครบทุกอย่าง โอ้ยเหมือนใบมันจะหน่อยอีกแล้ว <laughs> อ่ะใส่ซ้ำนี่ก่อนก่อนนี่เอาอย่างปลาแดกทับปึ๊บ ไป สิเลย ตัก เลย อืม ห่อ อืมโอ้น้ำลายไหล กินเลยกินเลย อืม
เอาแบบ
อืม
อืม มากินรวมกันเนาะ แซ่บ
ใส่ปลาแดกเมื่อกี้แซ่บแซ่บ
แม่น มันแก้เผ็ดได้นำ อืม
คำหน่อยว่าไว้โอ้เมื่อกี้ใบมันหน่อยเขาบอกเอาไว้สมกบ ห่อไปติดอ่ะ
อืม
ซูซาซูซา อืมสีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง โอ้ย มันเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ
แซ่บ สูเนาะสู อืม
เบิ่งกินสองคนสิหมดแล้วนี่มันเก่งส่ำใด
ผักนี่แบบ โอ้มีผักนี่ต้องบอกเลยอืมพี่น้องโอ้ฉีกปลาแดกบ่ได้ กินจังซี่ไปนะเนาะ ค่อยฉีก
ฉีกปลาแดกแก้เผ็ดก่อนเนาะอืม
อืมค่อยฉีกตามหลัง
มันจะล่ะเป็นตาสีกว่า
อืม
อืม เนาะเนื้อมันเนาะ ตัวนี้คือบ่มีเนื้อตัวนี้
อืม
เออตัว
มันฉีกบ่ได้ก็ กินตามหลังเนาะ
มาพี่น้อง อืมตอนปลาแดกเด้อเนี่ย อืม ทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะ
ฉีกแล้วพี่น้องโอ้ย อืมค่ะ
มักเดือ อืม สิได้ลาไปแล้วเนาะพี่น้อง สิหมดแล้วอิ่มแล้วเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอาล่ะ
ใคร ผู้ใดอยากกินก็ ไปลองแนะนำเมนูนะแนะนำเลยนี่โอ้ยแซ่บแห้งพี่น้อง
อืม อืม
ฉันก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งฝากแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้เฮาก็
อืม ค่ะ
ลาฝากไปกันเพียงแค่นี้เนาะ
ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับกดติดตามนั่นนี่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนำเด้อค่ะ
อืม
แล้วก็ลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะ